น้องปิ๊ก ลูกชายบิ๊กศรุต หล่อใสสไตล์โอปป้า เตรียมแจ้งเกิดวงการบันเทิง สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการส่องชีวิตดาวค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ มาอัปเดตกัน โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนคลับของนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างพี่บิ๊กศรุตวิจิตรานนท์ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยลูกชายของพี่บิ๊กเขาโตเป็นหนุ่มแล้ว แถมยังหล่อเหลาเอาการมากๆ ที่สำคัญคือกำลังก้าวเท้าเข้าสู่วงการบันเทิงตามรอยคุณพ่อมาติดๆเลยค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักพี่บิ๊กศรุตกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ นักแสดงมากฝีมือที่ไม่ว่าจะเล่นบทไหนก็ตีบทแตกกระจุย ยิ่งบทพีเรียด บทขุนหลวงขุนศึก หรือว่าบทผู้ร้ายเนี่ย ยิ่งส่งให้พี่บิ๊กดูเท่ ดุดันมีเสน่ห์สุดๆไปเลยค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆ แล้วพี่บิ๊กเนี่ยเขามีโซ่ทองคล้องใจ เป็นลูกชายสุดหล่อที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วนะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับน้องปิ๊ก หรือว่าปิ๊ก ศุภวิทย์ วิจิตรานนท์ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องปิ๊กเนี่ยได้ความหล่อความคมเข้มจากคุณพ่อมาเต็มๆเลยนะคะ แถมยังมีออร่าความหล่อใส สไตล์โอปป้าเกาหลีอีกด้วย เห็นแล้วต้องร้องว้าวเลยค่ะ ตอนนี้น้องปิ๊กอายุ 21 ปีแล้วนะคะกำลังอยู่ในวัยที่หล่อเหลาเปล่งปลั่งสุดๆไปเลย หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ พี่บิ๊กศรุตมีลูกชายตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่ค่อยเห็นออกสื่อเลย อันนี้ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วพี่บิ๊กไม่ได้ปิดบังเรื่องมีลูกชายเลยนะคะ ท่านเคยให้สัมภาษณ์ไว้นานแล้วตั้งแต่ปี 2561 โน่นเลยค่ะ ว่ามีลูกชายชื่อปิ๊ก แต่ที่ไม่ได้พาน้องออกสื่อบ่อยๆ เนี่ย ก็เป็นเพราะว่าอยากให้ชีวิตส่วนตัวของน้อง มีความเป็นส่วนตัว แล้วก็อยากให้น้องได้เลือกทางเดินของตัวเอง ซึ่งณตอนนั้นนะคะ คุณพ่อบิ๊กก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าน้องปิ๊กจะสนใจเข้าวงการตามรอยคุณพ่อหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าลูกไม้จะหล่นไม่ไกลต้นจริงๆ ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าช่วงปลายปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ ประมาณเดือนตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาเนี่ย ข่าวคราวของน้องปิ๊กก็เริ่มเป็นที่พูดถึงในวงกว้างมากขึ้น เมื่อน้องปิ๊กได้ปรากฏตัวและเริ่มมีผลงานในวงการบันเทิง ให้เราได้เห็นกันแล้ว โดยเฉพาะการได้เริ่มแสดงซีรีส์อย่างเต็มตัวทำให้แฟนๆ และชาวเน็ต ต่างก็พากันจับจ้องและชื่นชมในความหล่อเหลาคมคายของน้อง ต้องบอกว่าน้องปิ๊กเนี่ยมีหน้าตาที่โดดเด่นมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงหน้า ดวงตาคมๆ หรือแม้แต่รอยยิ้มก็ได้คุณพ่อบิ๊กมาเต็มๆเลยค่ะ แถมยังดูเป็นหนุ่มรุ่นใหม่ที่มีสไตล์เป็นของตัวเองมากๆด้วย ตอนนี้กระแสตอบรับก็ดีมากๆเลยนะคะ หลายคนพากันกรี๊ดในความหล่อของน้อง แล้วก็คาดหวังว่าน้องปิ๊กจะกลายเป็นดาวดวงใหม่ ประดับวงการบันเทิงได้ไม่ยากเลยค่ะ การที่น้องปิ๊กได้เข้ามาในวงการบันเทิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสานต่อสายเลือดศิลปินจากคุณพ่อบิ๊กศรุตเลยนะคะ คุณพ่อก็คงจะภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มากๆแน่ๆค่ะ แถมยังเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่าจับตามองมากๆ ว่าต่อไปเราจะได้เห็นผลงานอะไรจากน้องปิ๊กอีกบ้าง หรืออาจจะได้เห็นคุณพ่อลูกชายคู่นี้มาปะทะฝีมือกันสักวันก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ล่ะคะ ก็นับว่าเป็นข่าวดีของวงการบันเทิงไทยเลยนะคะ ที่ได้หนุ่มหล่อหน้าใหม่มากความสามารถมาประดับวงการเพิ่มอีกคน เชื่อว่าน้องปิ๊กศุภวิทย์จะมีอนาคตที่สดใสในวงการบันเทิงอย่างแน่นอน และเราก็จะได้เห็นผลงานของน้องปิ๊กกันมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้รายการส่องชีวิตดาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่รับรองว่าสัปดาห์หน้า เราจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจของเหล่าคนดัง มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ